ไปติดตามแคมเปญจากทาง VGI ที่ร่วมกับ GMM Grammy เขาไปสร้างปรากฏการณ์ใหม่กับแคมเปญที่มีชื่อว่า 3D City Pop นะคะ ยกทัพศิลปินแกรมมี่จัดคอนเสิร์ตแบบ 3D ครั้งแรกในประเทศไทยบนสื่อออนไลน์นะคะ จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันและพักกันสักครู่เดียวค่ะ บริษัท VGI จำกัดมหาชน ผู้นำการตลาด O2O Solution สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ร่วมกับบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชน พันธมิตรผู้นำด้าน Content Provider ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ปล่อยแคมเปญ 3D City Pop นำเสนอคอนเทนต์รูปแบบใหม่ สร้างสรรค์ด้วยนวัตกรรมเทคนิค 3D Entertainment Illusion ผสานเข้ากับสื่อ Digital Out of Home ของ VGI ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้หลากหลาย ด้วยเครือข่ายสื่อที่ครอบคลุมทั่วกรุงเทพนำศิลปินแถวหน้าของเมืองไทยมาร่วมสร้างสรรค์ผลงาน Interactive ด้วยคอนเทนต์ 3D แนวใหม่ ที่จะช่วยเชื่อมต่อศิลปินกับแฟน ๆ ให้เข้าถึงกันได้มากยิ่งขึ้น เริ่มนำทัพแคมเปญ 3D City Pop จัดเต็มแสงสีเสียงกับ Vertical 3D Concert บนจอ LED Empire Tower โดยศิลปินของ GMM Grammy ได้แก่ เป๊กผลิตโชค เกสโนวา และทรีแมนดาว มาร่วมแสดงคอนเสิร์ตแบบ 3D ครั้งแรกในประเทศไทย บนจอขนาดใหญ่ใจกลางเมืองย่านช่องนนทรีสร้างประสบการณ์ความบันเทิงรูปแบบใหม่ พร้อมเปิดการแสดงตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคม ถึง 30 สิงหาคม 2565 ทุกต้นชั่วโมง ในเวลา 18 นาฬิกา 19 นาฬิกา และ 20 นาฬิกา นอกจากนี้แคมเปญดังกล่าวยังครอบคลุมไปถึงสื่อต่างๆของ VGI ดึงดูดกลุ่มเป้าหมายทุกจุดการเดินทาง ทั้งสื่อบนรถไฟฟ้าเช่นจอดิจิทัล Welcome Pack จุดแปะบัตรเดินทางเข้ารถไฟฟ้า จอ Immersive ความยาวจอร่วม 45 เมตร จอดิจิทัล Street View และจอแลนด์มาร์คใจกลางสยามอย่างจอเมกา LED บนตึก MBK VGI คาดว่าแคมเปญครั้งนี้จะสามารถสร้างปรากฏการณ์และมอบประสบการณ์ให้กับผู้บริโภค ได้สัมผัสถึงความบันเทิงในรูปแบบใหม่ พร้อมช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมสื่อนอกบ้านในไทย ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น การร่วมมือกันของ VGI และ GMM Grammy ในครั้งนี้ นับเป็นก้าวสำคัญที่นอกจากจะช่วยเพิ่มช่องทางให้กับศิลปิน ได้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคแล้ว ยังเป็นการนำร่องให้กับนักการตลาด โฆษณาและแบรนด์นำไปต่อยอดแคมเปญที่สร้างสรรค์ สร้างการจดจำและเข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้น